ตอนเช้ามาแล้วก็พามาดูตลาดเช้านะ
ฝนตกบ้านี่
เรามาดูตลาดเช้า คนเยอะครับ
เอาไว้อย่างเดียว
เห็ดเยอะ
ถ้าต้มโตนี่ใช้ได้เลย
พรุ่งนี้รวย เห็ดเยอะ มีจักรจั่นด้วยมีไข่มดแดง เนี่ยเสียงจะเป็น ไม่ชัดเจนนิดหนึ่งว่าเรา ใส่ผ้าปิดจมูก
อยากหวานแค่นอนคืนเด้อมันเพิ่งมาเด้อเนี่ยเด้อ
มะปราง
หวานหวานหวาน
เท่าไหร่คะ
มะปรางมะปราง
ลูกใหญ่ดี
เออใหญ่แล้วเนาะ ปลูกเองเนาะ
มาปลูกเองมะปรางปลูกเอง
บ้านเราได้เนี่ย
ปลูกเองเหรอคะ
เอ้ยไม่ได้ปลูกเองพี่เป็นคนขายพี่เป็นคนหน้าตาดีจ้ะ
ถุงนั้นมีคนเอาหรือยัง
เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆ นี่มีจิ้งหรีดทอดด้วย
มันโอ้บอกมันเหลืองเด้อมัน
มันเหลืองว่างั้น โทษครับ อาหารเยอะแยะ เราต้องเดินตามหลัง
ผักต้องโอ๊ตอ๋อผักต้องโอ๊
ผักต้องโอ มีทุกอย่างให้เลือกสรร โซนไก่
เสียงมาแต่ไกลมาดูจัดมาดูเพิ่งเอามานะ
เดี๋ยวเราพาไปดู อาหารยอดฮิตฤดูกาลนี้
โอ้โห
เราชนะคนละครึ่งบัตรสวัสดิการได้นะจ๊ะ ไม่ได้แต่บัตรประชาชนนะคะ
ดู เขาเด็ดปีกออกมาแล้วนะตัวเอง
ไม่ใช่
คนละครึ่งเราชนะจ้า
เอา น้ำรถมันบินไม่ได้
จ้า น้ำรถมันจะบินไม่ได้จ้า
เห็นไหมเอาน้ำรถ
ในรถนะครับ
อันนี้ก็จักรจันทร์
เราชนะคนละครึ่งได้ค่ะบัตรสวัสดิการได้ค่ะ
คนละครึ่งนี้เราชนะ
เองไก่ข้าวเหนียวเรื่องเลยค่ะ
นี่นะตลาดเช้าก็จะประมาณนี้คนเยอะเยอะครับ อันนี้ก็มี น่าจะเป็นตามฤดูกาลเนาะ ที่จะมีจักจั่น
ปิ้งไก่ข้าวเหนียวนึ่งเลยค่ะ
ลูกเขาบอกให้ซื้ออยู่แต่ว่าไม่มี
ตลาดนี่เยอะนะคนเยอะ
ในน้ำบ่
ไปซื้อผักหวาน
เอากองนี้กับกองนี้เอาไป
อันนี้อะไรเนี่ย
ผักติ้ว
ผักติ้ว
ใส่เลย ใส่ด้วยกันเลย
เอาแล้วไปทำกินด้วยพร้อมกันเหรอใส่ด้วยกันได้
นี่แหมจะแบบ
อ๋อ
เอาสองกอง
เดี๋ยวน้องใส่ถุงใหม่ให้กันได้
อันนี้ซื้อ
ตรงๆซิอยากเอามาไว้
ถ้าใส่น้ำเขาก็ไม่เอาไงตัวเอง
ซื้อผักหวาน
ค่ะมันจะเป็นอัพ
เพราะว่ากว่าเราจะถึงบ้าน
ใช่อันนี้ไม่ใส่น้ำค่ะ ใหม่
เดี๋ยวเราเป็นพนักงานขาย มีปลาในโซนปลา มาดูตลาดเช้า อันนี้ถั่วแขกถั่วแขก
ถั่วแขกค่ะ
เขาเรียกผ้า อะไรวะ ผ้าประจำสกล
โอ้ไม่มีทอด
อะไรทอดจักรจันทร์ จักรจันทร์ทอด
ผักสลัดแก้ว
เป็นตลาดแถว โรงแรมอิมพีเรียลนะ อยู่เส้นหลักเลย
กินอะไรก็ได้นะ